สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกับเนื้อเรื่องด่านที่ 2 ของเกม Thunder Tier 1 ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ว่าจะต้องไปเจอกับอะไรบ้าง แต่ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนปืนอะไรใหม่นิดหน่อยแล้วนะ เอาล่ะพร้อมแล้วก็ไปสู้กันเลยดีกว่าจัดไป และเช่นเคยครับภาพจากโดรนเอาแล้วเว้ย
All units,
อ๋อ unit นี่คือซุด radio check หน่อยเช็ค radio เช็คเช็คเช็ค
Zeus, this is
ซุดนี่คือทอร์นาโด 21 ประจำตำแหน่งพร้อมออกจากที่นี่แล้วรอสัญญาณอยู่ รอสัญญาณวะ
Roger that, Thunder 1 and Tornado 2-1.
รับทราบ Thunder One และทอร์นาโด
Operation
21 ปฏิบัติการ Silver Dew เริ่มต้นขึ้นได้ เอาแล้วไงคุณผู้ชม สแกนคลื่นความร้อน โอ้โห เหมือนอาคารตรงหน้าเราเนี่ยจะเป็นเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ มันมี point ของแอลิสเนี่ยอยู่ด้วย รอบๆก็จะมีพวกข้าศึกป่าปลายเนี่ยข้างหน้านี่อื้อเลยครับ ข้างๆก็เหมือนกัน ว้าว เอาละทีม Thunder เข้าประจำที่พร้อมออกลุย ปฏิบัติการเริ่มขึ้นแล้ว ซูมใกล้ๆ กระดกกล้องขึ้นและสาดเลเซอร์
Thunder 1, this is
Thunder One นี่คือซุดตำแหน่งยืนยันแล้ว
ATT location confirmed.
อาคารทาง ตะวันตกเฉียง
Two-story building northwest of your location.
เหนือ ให้เข้าไปจับกุมเป้าหมาย
Through and capture him alive.
และพาตัวออกมาอย่างปลอดภัย
Let him escape.
เป้าหมายห้ามตายครับ จับเป็นห้ามจับตายด้วย เป้าหมายไปทางซ้ายมีชื่อว่าแอเลสแต่ก่อนจะไปซ้ายเราควรจะไปขวาก่อน เพื่อกำจัดภัยคุกคามครับ จำได้ว่ามีคนนะ ผมขอเข้าไปเคลียร์พื้นที่เลยแล้วกัน นั่นไง
I have a visual.
ระวังเพื่อน
Target neutralized.
เฮ้ย โอ้โห ไฟฉายสวยเลยครับ ฟินิกซ์มุมดีมาก มีอีกไหม โห เมื่อกี้ไฟฉายฟินิกซ์สาดส่องอย่างดี กระสุนหมด
Target neutralized.
เคลียร์ คิดว่าเคลียร์เพราะครบ7คนแล้ว จำได้ว่ามี7นะครับ
Loading.
ถ้าเคลียร์แล้วก็ไปต่อเลย ตามผมมา
Taking cover.
<laughs> มันเกิดขึ้นไวชะมัดเลยอ่ะปุ๊บปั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 ๊บ
In the open.
ว้าว
Point is clear.
มันเอาปืนอะไรน่ะคา98อ่ะ bolt action เดินยิงแล้วมันจะแม่นไหม <laughs> โอเค
Presence has been compromised, Thunder 1.
สัญญาณไซเรนบางอย่างดังขึ้นมา
Activity around the objective.
ปืนพกด้านหน้าด้วย เอามันยิงโดนเพื่อน <laughs> เกมเนี้ย friendly fire ได้นะแหม มือมันขวางลำปืนแล้วไงมุมอย่างได้เลยนะ โอเคเดี๋ยวขอตรวจสอบบางอย่างก่อนครับว่ายังไง ในอาคารกริปเลยทางซ้าย2ข้างหน้า2นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปเคลียร์รอบนอกก่อนค่อยเข้าในอาคารแล้วกันนะครับ เพื่อความชัวร์ว่าจะไม่ถูกตุยหลังตอนเข้าอาคาร เมื่อกี้มี2คนวิ่งมาใช่ไหมล่ะ แต่หายไปไหนไม่ทราบแล้วครับเนี่ย หายไปไวมาก มีเสียงการเคลื่อนไหวทางซ้าย เสียชีวิต1 2ขวาล่ะ ขวาขวาขวา3ละ Moving to cover เฮ้ย ตาย
Eyes on. Cover. Empty. Cover me.
มีอีกเหรอเพื่อน โอเค สิ้นชีพแล้วครับ มันอยู่หลังป้ายสีฟ้าๆน่ะ เห็นแขนอยู่ หน้าต่างหน้าต่าง แบบนี้ไม่ดีแน่ จัดลูกเกี้ยงให้มันกินหน่อย ควิ่งระเบิดไปแล้ว
Fire in the hole!
ไฟเดโฮ คมคลาม ผมปาโดนตัวประกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ไม่หมดไม่สิ้น โอเคเราบอกเคลียร์ เคลียร์ก็เคลียร์ เดี๋ยวขอเช็คก่อนว่ายังไงตอนนี้
Be advised, Thunder 1. Enemy technical spotted
เหลือหนึ่งคนข้างใน ตอนนี้ซุดรายงานว่ามีบางอย่างกำลังเคลื่อนที่มาหาเราครับ มุ่งหน้าตรงดิ่งมาเลย ถ้าเป็นแบบนี้ ทุกคนประจำตำแหน่งเลย Take cover คือไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรยังไงจะมาเนี่ย ตอนนี้ทำได้แค่ป้องกันตำแหน่งนี้ไว้ก่อนจะเข้าอาคาร เพราะอาคารไม่เหลือใครแล้ว ถนนหรือเปล่าล่ะ ชัดเจน มาเป็นคันรถ ตายหมด3คน ยกแก๊ง
Thunder 1 actual.
เรียบร้อยครับตอนนี้
On the HVT.
เอาแอเลสมาทางขวา ตัวประกันของเราครับ เฮ้ย มันจะปีนข้ามมา
Reloading.
Reloading เฮ้ย โอ้โห แล้วอย่างเยอะ <laughs> แต่ก็เสร็จเราหมดอะ โห นี่มันโหดจริงๆ เอาละ ไอ้เจ้าตัวประกันบ้าแอเลส ต้องพาตัวเข้าไปครับ พาเขาไป
Compliant.
แล้วก็ต้องเอาเขาเนี่ย escort ไปด้วยนะ escort ไปที่จุด evac
The target has been
evac คือตรงไหนอะ อ๋อ ด้านบนครับ ขวามือบนเลย
Proceed to extraction point. Out.
ผมเซอร์ไพรส์รถคันนี้มากไม่คิดว่ามันจะมา แต่มันก็มา เลยจัดซะเลย ทุกคน regroup regroup มาผมมาเร็วเข้า กระสุนปืนจะหมดยังวะเนี่ย โอ้โหเหลือ3แม็ก4แม็กเองอะ แต่มันก็ต้องไปต่อนะ ทอร์นาโด 21 บอกว่าจะมาถึงตำแหน่งนี้จะมารับเราในอีก2นาที แล้วก็เราเนี่ยต้องป้องกันตำแหน่งนี้เอาไว้ครับ2นาที เต็มตัวป้องกันพื้นที่
Copy that, Tornado 2-1.
เอาแล้วไง
Securing exfil location.
รับทราบครับ 2 นาทีเจอกัน
Thunder 1 out.
ผมจะสู้มุมไหนดีล่ะ นี่เลย จนมุมหมาจนตอกแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าไอ้ทอร์นาโดเนี่ยมันจะมาทางไหนกันแน่ คือถนนหรือเปล่า หรือจะยังไง ก็เพื่อความชัวร์ครับ
En route to the
ใช้พื้นที่แคบไว้ก่อนแล้วกันนะ ประจำตำแหน่งครับ ประจำตำแหน่ง ผมกำบังไม่ได้ กด cover ไม่ได้เลย เฮ้ย Slayer ไม่ยิง Slayer Slayer ไอ้ Slayer มันไม่ยิงเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม มันคือตรงหน้ามึงเลยอ่ะ
I got you.
โอ้ยบ้า และทำท่าเล็งเพื่อ <laughs> นี่แหละเล่นกับ AI มันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> เอาแล้วเอาแล้ว เฮ้ย Slayer ตายแน่เลยเนี่ย เดี๋ยวนะ ทุกคน regroup ก่อน
Thunder 1.
น่าไง sniper ส่องมาดิครับ ลากหัวคมๆไหมน่ะ คือเหตุการณ์ตอนนี้มันก็คือว่าเรากำลังโดนล้อมจากทั่วทุกสารทิศของตลาดนี้ เราต้องเอาตัวรอดไปให้ได้ ทุกคนไม่ต้องไปจำที่เลยครับ เดินตามผมมาอย่างเดียวพอ ไปซุ่มยิงไม่
I have a visual.
ต่อเนื่องมากๆเยี่ยมดี
Tango.
ตรงนี้ตรงนี้มูฟี่แด
In the open. Roger. Roger.
Slayer พันแผลก่อนไหมอ่ะนายบาดเจ็บหนักเลยนะ
Reloading.
เหลือ30วิครับ ทอร์นาโด 2-1 จะมาแล้ว
What was that? Target down.
นั่นแหละ
Looks clear.
ระแวงวะ ขอให้ไม่เจอจังหวะที่ ทีมเรามึนก็พอแล้วฮะ
We've been compromised.
ก็คิดว่าคงรอดไปได้แหละ
What was that? Enemy down.
Enemy down ทนอีกหน่อยเพื่อนอีกไม่กี่วิเท่านั้น เราจะออกจากขุมนรกนี่แล้วไม่กับเบงกาซี เงียบกริบเลย
Thunder 1, this is Tornado 2-1.
อ้าวปาระเบิดอีกฟีนิกซ์มือระเบิดอุ้ย
Arrival
<laughs> เดี๋ยวโอเค escort ตัวประกัน เข้าฮะ คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ทุกคนขึ้นรถแล้วเข้า แล้วมันสั่งขึ้นรถยังไงวะเนี่ย อ๋อ Get in get in get in
Roger that.
แหม เร็ว
This is Tornado 2-1. We will depart in
เราจะออกไปจากที่นี่กันแล้ว mission success สักที <laughs> ภารกิจนี้มันบ้าอะไรวะเนี่ยอาจจะตะกุกตะกักไปหน่อยแต่เราก็ผ่านมันไปได้
Roger that. Well done, Thunder 1.
โอเคครับเดี๋ยวไปทำภารกิจต่อไปเลยก็แล้วกันเนอะ ภารกิจที่3เริ่มต้นขึ้นได้นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
All units, this is Zeus.
ทุกหน่วยโปรดทราบนี่คือซุด Radio check เช็ควิทยุกันหน่อยครับ Thunder One นี่คือทอร์นาโด22 Lima Charlie ทราบแล้วเปลี่ยน รับทราบปฏิบัติการโคสโตนเริ่มต้นขึ้นได้ โอ้โห มีทั้งข้างนอก ด้านขวานี่เป็นแคมป์เลยอะ ไอ้ทางซ้ายนี่คืออะไรวะเนี่ย มันเป็นรังสีประหลาดๆหมายความว่า อยู่ใต้พื้นผิวอุโมงค์หรือถ้ำแน่ๆเลยเนี่ยถ้าเป็นสภาพภูมิประเทศแบบนี้นะครับ โอ้ อะไรเนี่ย ภารกิจนี้โคตรใหญ่และยาวรับชะตากรรมและไปต่อทำให้สำเร็จทุกคนตามผมมาเขียวชอุ่มมากเลยว่ะภูเขา สุด นี่คือธนวันภารกิจคืออะไรเอาเข้าตำแหน่งแล้ว รับทราบตอนนี้ผมไม่เห็นเป้าหมายที่เป็นซิวิเลียนเลยไม่ทราบว่าอยู่ไหนให้คุณไปหาเขาและพาตัวออกมาแถมด้วยการหากล่องอาวุธและทำลายทิ้งซะ โอเคครับ ก็ต้องใช้ความระวังหน่อยนะภารกิจแบบนี้ ผมจะไปซ้ายหรือขวาดีวะเนี่ย ขวาดี <laughs> ขวาไรซ้ายดีไปขวาอาจจะเป็นดีก็ได้ข้างหน้า1คน2คน Fire Open Fire ระวังนะเพื่อนอาจจะมาอีกก็ได้ หมดไหม เอาให้จบในแม็กเดียวครับจุดนี้ เรียบร้อยจุดนี้ผมยิงจบในแม็กเดียว หมดไม่เจอการเคลื่อนไหวโอ้โหโคตร OP เดี๋ยวคอยเช็คก่อนว่ายังไงต่อ สแกน หลังเข้า อ๋อต้องกลับไปเคลียร์ข้างหลังก่อนคุณผู้ชม นั่นไงมาแล้วมาแล้วปะทะแล้ว ระวังนะเพื่อน ตายด้วยโอ้โหหินก็กำบังไม่ได้แล้วล่ะ Tango down มานี่มัน Lone Survivor ชัดๆทุกคนตามผมมานะ เราจะ speedrun Take cover take cover Covering น่าจะมีอีกนะ นั่นไง มีเสียงคนพูดคุยกันทางซ้าย บรรจุศูนย์ยิงคุ้มกันด้วยเพื่อนยิงกดดัน โอเค อยากจะบอกว่า ทีม หามุมยิงไม่ได้เลยไงวะ นี่มันหน่วยซิลหรือ007วะเนี่ย ยิงอยู่คนเดียว ระวังนะ โอเคเสียชีวิตแล้ว อาจจะมีอีกก็ได้ในบ้านอ่ะ โห โคตรดุดัน เอาละครับบ้าน เคลียร์ไม่เจอการเคลื่อนไหวบ้าอะไรเลย ประตูเปิด ป๊าบ เงียบกริบเลยครับ หลังบ้านห้องน้ำเข้าไปเช็คก่อนเผื่อเจอกล่องอาวุธตามที่ระบุเอาไว้
We have a
อุ้ยนั่นไงสุดเราเจอกล่องบางอย่างแล้วคุณเห็นไหมรับทราบนี่ไงครับ เราต้องกำจัดมันทิ้งซะ กำจัดมันก็ต้องยังไงอ่ะ ทุกคน regroup ก่อน ปาระเบิดยัดเลยแล้วกันนะ คุยระเบิดไปแล้ว ตุ้ม <laughs> วิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ถ้ามีระเบิด อุ้ย ด้วยความเป็น กล่องปืนนะฮะมันก็เลย ระเบิดไม่หยุดเป็นพลุเลย โอ้เราออกจากนี้ก่อนดีกว่าก่อนถูกลูกหลงจอสั่นเลยฮะ สมาชิกเราหายไปคนนึงหรือเปล่าเนี่ยฟีนิกซ์ ฟีนิกซ์เธออยู่ไหนฟีนิกซ์ ฟินิกซ์ทีมเราเป็นผู้หญิงนะครับซึ่งเธออยู่ไหน เธอเอ้า เธอเป็นไรเนี่ย เธอ โอเคปะเนี่ย เหมือนเธอติดนะครับอ๋อโอเคหายแล้ว เมื่อกี้นึกว่าติด ไม่ยอมตามทีมไป เอาละ ต่อไป ทางไหนต่อนี่คือจุดของเราด้านหน้ามีคน2คน และ ต้องไปทางขวา โอเคครับขวาก็ขวาขวามี2คนวิ่งมาด้วยนะ นี่ไง1คน2คน บรรจุศูนย์ ไปได้ครับ เห็นมีคอมเมนต์บอกว่าอยากเห็นบอทยิงด้วยใช่ไหมคือมันก็ยิงนะแต่มันยิงไม่ทันเราอะเราไวกว่า <laughs> คือถ้าเราให้บอทยิงเนี่ยผมว่ามันน่าจะไม่ส่งผลดีว่าไหม ผมยิงเองดีกว่าครับมั่นใจกว่าเยอะ3 target down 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 เกลี้ยงเลย
Target down.
โอ้โหเพื่อนลองชิดเลยว่าเฮ้ยมึงยิงได้ไงวะเนี่ยงงผมก็งงเหมือนกันด้วยความไวของเมาส์ ยังไม่หมดนะ อีกหนึ่งคน โอ้ บ้าเอ้ย ถ้าไม่ได้กล่องนี้ตายไปแล้ว area clear ไหมเพื่อน เพื่อความชัวร์ครับ เช็คเช็คอ้าวเคลียร์ <laughs> จุดเดียวกวาดเรียบเลยด้วยตัวคนเดียวฮะ ภารกิจของเราคือหากล่องและ ประชาชน civilian people อยู่ไหนอ๋อนี่ไงครับ
On the cache, over.
เจออีกแล้ว มีใครสามารถ กำจัดมาได้บ้างครับ Slayer
Zeus, this is Thunder 1.
สวยมาก ครับผม
All caches have been neutralized, over.
เคสไปอีกหนึ่งแล้ว
Secure HVT.
ด้านหน้าด้วยเปล่าวะ อ๋อเมื่อกี้ซุดพูดอะไรก็เลยไม่ได้อ่านเลยเนี่ย <laughs> ทางไหนต่อขวาไม่ได้ ต้องคอยดูแผนที่อ่ะไอทางสองคนนี้หรือเปล่าอ่ะ น่าจะใช่นะครับยังไงลองไปดูก่อนแล้วกัน คือถ้าไม่ได้โดนสอดแนมหรืออะไรนี่คือบอดเลยนะครับ เพราะแผนที่เราไม่มี <laughs> ทหารบ้านอะไรไม่พกเข็มทิศแผนที่วะเนี่ย speedrun วิ่งแล้ว กระสุนพอได้อยู่ นั่นไงทางซ้ายครับ ตามแม่น้ำไปเลย มาแล้ว ระวังนะเพื่อนมีสองคนจำได้ เสียชีวิต
Down. I have a visual.
สิ้นชีพเราเจอเครื่อง generator บางอย่างครับ สามารถทำลายได้แต่ในภารกิจบอกทำลายไม่ต้องนี่หว่า มันเหมือนมันมีสายไฟโยงเข้าในอุโมงค์นี่นะครับ งั้นแปลได้ว่า หากเราทำลาย สายไฟพวกนี้ก็ใช้ไม่ได้นี่ไงมันมีไฟอยู่ถ้าบุ้มปุ๊บไฟดับหมดถ้ำเลย โหแล้วเราก็ไม่ได้เอา night vision หรืออะไรมาด้วยเลย <laughs> คือทำลายก็เหมือนฆ่าตัวเองอะไม่เลย <laughs> ดังนั้น no ไม่ทำลายฮะ โอ้โห double kill กระสุนทะลุเลยครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ทางซ้ายไปไม่ได้ครับต้องไปทางขวา บรรจุศูนย์ก่อน เขามีด้วย โคตรตื่นเต้นเลยภารกิจเนี่ย รีบวิ่งเลยครับ เราเจอ อันนี้หรือเปล่าที่เป็นประชาชนที่ต้องการ civilian นี่ไง ปล่อยตัวก่อนแล้วกัน สุดใช่ครับ เรียบร้อยเราได้เป้าหมายแล้วต่อไปก็ต้องพาตัวไป จุดส่งเขาก็คือเอแวกออกจากพื้นที่นี้เลยดิ โอเค ทอร์นาโด22บอกว่าจะมาถึงจุดรับตัวในอีก15วิครับเฮ้ยรอบนี้มาไวนะ21นี่อย่างช้า2นาทีบ้า ทางออกหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าจะใช่นะลองยิงดู ยิงกรกุญแจสะเดาะออกไม่ได้ครับมันเหมือนมีเหล็กบางอย่างหุ้มอยู่อะเลยไปไม่ได้เลยคุณผู้ชม ยิงไม่ผ่าน คือทางไหนออกทางนั้นก็ได้วะ ต้องรีบวิ่งแล้วออกจากถ้ำ ออกจากถ้ำแล้ว หายใจไม่ออกอุ้ยตกใจใครวะเนี่ยสะดุ้งเฮือก อ๋อ คือเมื่อกี้เนี่ยต้องสารภาพเลยว่านึกว่านาวิกโยธินสหรัฐหรือว่าเดลต้าฟอร์สอะไรมารับเรานะเอาไม่ใช่นี่หว่าศัตรูและใส่หมวกแดงด้วย คือคิดไม่ถึงจริงๆที่ไหนได้เอา ฝ่ายตรงข้ามนี่หว่าเดี๋ยวเคลื่อนที่รีบไปก่อนแล้วกันครับตอนนี้ แต่เพื่อความชัวร์ครับควรจะรักษาบาดแผลก่อน คือเล่นระแวดระวังมาตั้งนานไงแล้วจะมาตายตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่แล้วนะ ไปต่อรักษาบาดแผลหายแล้ว คิดว่าคงน่าจะไม่น่ามีอีกแล้วแหละขอให้ไม่มีให้ผ่านพ้นจนจบภารกิจเถอะเหนื่อยกับการยิงแล้ว เราไม่เจอการเคลื่อนไหวเลยว่ะเฮ้ยเจอแล้ว คอมมานโดคอมมานโด กระสุนหมดปืนพก แสวเอ้ยแจ๋ว <laughs> แสวอะไรวะ มันน่าจะเป็นคำผสมระหว่างแจ๋วบวกสวยเลยกลายเป็นแสว <laughs> หลังๆมาเริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยเอาถึงเป้าหมายเลยครับหวัดดีทอร์นาโด22ทุกคนขึ้นรถเร็วเข้าเราจะออกจากหุบเขาของความตายนี่กันแล้ว นี่จบแล้วใช่หรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย ขึ้นรถขึ้นรถครับ นึกว่าจะมีฮอมารับเท่ๆอะไรอย่างงี้ไม่ใช่อ่ะ อาปาเช่หรือว่าชีนุกอะไรเงี้ย <laughs> มาคุ้มกันโอเค mission success ครับผม ผ่านภารกิจฮะโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนอะล่อไป2ภารกิจเลยนะฮะเพลินมากๆสนุกมากครับเกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนนะจะมันกว่านี้เยอะเลยนะครับคุยกันสื่อสารกันสู้ศัตรูนะโอเคครับก็ถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดไลค์ไว้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้กับหน่วยซิลแมวน้ำต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปนะครับ